สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศี มิถุนธาตุลมค่ะ มาเฝ้าระแวงระวังอะไรกันบ้างนะคะ พอสังเขปค่ะ มิถุนธาตุลมค่ะ อรินะ ระวังอุปสรรคปัญหา นะ ศัตรูคู่แข่ง อริ อยู่วินาศค่ะ ตนเองค่ะ ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเงินผลประโยชน์ตอบแทน ความมั่นคงปรากฏ กับแวดวงการงานสังคมหน้าที่ตำแหน่งการงานก็รุ่งเรืองนะคะ อาทิตย์พุธประสบการณ์ของตนเอง ที่ไปเกี่ยวข้องกับความมั่นคงด้านการงานการสังคมแล้ว มีการเงินได้จับจ่าย รุ่งเรืองตนเองก็ เป้าหมายนี้ ไปเกี่ยวข้องกับลาภผล ลาภผล ที่ได้มา เกิดการแข่งขันนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับ การลงทุนค่ะ โครงการนี้ มี แรงกระตุ้นเล็งไปที่ เป้าหมายนะ เป้าหมายนี้จะนำพาให้เกิดลาภผล ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ศัตรูอุปสรรคคู่แข่งนะคะเป็นยาชูกำลังค่ะ ทำให้การงานอาชีพนี้ มั่นคงมีหุ้นส่วนมีคู่ครองคนรักเป็นมิตรภาพ ที่เกื้อกูลอุปถัมภ์ค่ะ เกี่ยวข้องกับ ศัตรูคู่แข่งนะคะ แข่งกันหาลาภผลค่ะทำในสิ่งเดียวกันค่ะ เพื่อนร่วมการงานอาชีพค่ะ อยู่ห่างค่ะ อะไร อยู่ห่างอะไร ที่มันหงิดฉุนเฉียวง่าย เป็นการเริ่มต้นที่ตัวเองค่ะ ตัวเองค่ะ The Lover ตัวเองค่ะการเงินเข้ามาทับตัวเกี่ยวข้องกับการงานการสังคมความมั่นคง สำเร็จแล้วนะ หาลาภผลต่อไปการลงทุนนี้ ก็ มีการเสี่ยงเสี่ยงแล้ว ก็ไปเกี่ยวข้องกับปัญหาการแข่งขัน กับเพื่อนร่วมการงานอาชีพเดียวกันค่ะ สบายแล้วนะคะ มีคู่แล้วได้แต่งงานการผ่าตัดครั้งสำคัญอยู่ให้ห่างไกล จากอารมณ์นะคะด้วยรักคือรัก ด้วยรักก็มุ่งไปที่การงานการสังคม บริหาร อย่าทำอะไรตามอารมณ์นะคะ เป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะคะ มีคู่รักก็ไม่แห้งแล้งแล้วมีบุตรมาร่วมกันลงตัวแล้ว ชีวิต balance ลงตัวแล้วนะคะ ชีวิตสบายมากขึ้น คนอื่นก็อาจจะ ลำบากมากกว่าเรา ห่างไกล กับสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเองนะคะ Friendship set on fire forget me not อย่าลืมฉันนะ เป็นเพื่อนบ้านกันทั้งนั้นแหละค่ะนะ เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันค่ะ โชคดีค่ะ